เมืองไทย
ดี
คนไทย ด
ดี
ี
อาหารไทย
ดี
มวยไทย
ดี
สรุปว่าประเทศไทย
ดี
ดีดีด
ดีดี
ี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
แม้ว่าปีงบประมาณ 2566 กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ และก็งบใหม่ 2567 กำลังจะเริ่มขึ้น แต่สิ่งที่ดีตลอดแล้วก็ใหม่อยู่ตลอดนั่นก็คือ ประเทศไทยและคนไทย เพราะว่าสองสิ่งนี้ อยู่ในสายตาคนทั้งโลกนะอาจารย์นะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ไพโรจน์อยากจะมาพูดในเรื่องของว่า อะไรที่มันเป็นสิ่งดีซ่อนใส่อยู่ในเมืองไทยอะไรที่เป็นสิ่งดีซ่อนใส่อยู่ในตัวคนไทยเชิญเลยฮะอาจารย์ครับ
เมืองไทยก็เป็นเมืองยิ้มอยู่แล้วนี่คือตัวคนไทยนะแต่จริงๆประเทศไทยมีดีเยอะมากนะการท่องเที่ยวถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย
ครับ
อาหารไทย ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย มวยไทย ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของโลกเลยนะที่เป็น
การต่อสู้
การป้องกันตัว ที่เก่งที่สุดของโลก เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ มีนักมวยไทยรุ่นเก่าๆออกไปเป็นเทรนเนอร์ให้เขาเต็มเลยนะฮะไปสอนเขา
ตอนนี้ สร้างรายได้ให้กับคนไทยซึ่งเป็นนักมวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทย แล้วก็ยังมีช้างไทยซึ่งคนในต่างชาติเนี่ยยังอยากนั่งเครื่องบินมานั่งมาขี่ช้างในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่อู่ข้าวอู่น้ำนะ สตรีทฟู้ดเนี่ยถือว่า ถนนคนเดินของเราเนี่ยอาหารราคาถูกมาก ขนาดเขามากินข้าวผัดกะเพรา จานละ100ฝรั่งบอกถูกมากแต่คนไทยยังมองว่าแพงเลย แต่จริงๆนั่นคือถูกของเขาแล้วแล้วก็รสชาติดีมากด้วยเพราะคนไทยเข้าใจ นักท่องเที่ยวว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวควรจะลดความเผ็ดลง เพราะฉะนั้นคนไทยเก่งเพราะอยู่กับนักท่องเที่ยวมานาน
ครับ
รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าติด1 ใน 5ของ รายได้ที่เข้าประเทศไทยเพราะฉะนั้นถือว่า คนไทยอยู่ถูกที่ถูกทางไม่มีวันหมดไม่มีวันอดนี่คือข้อดี นี่คือข้อดีของคนไทยคนไทยยิ้ม คนไทยมีเอกลักษณ์ประเพณีที่คนจะต้องมาถ่ายภาพ
ครับ
อย่างเช่นมาเมืองไทยต้องมาถ่ายภาพกับวัดอรุณวัดพระแก้วมรกตซึ่งสวยงามมากจริงๆและเป็นเอกลักษณ์ไทยซึ่งทุกคนมา แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ไปโชว์กันว่าถึงเมืองไทยแล้วนะคือสัญลักษณ์วัดพระแก้ววัดอรุณขี่ช้าง ได้กินอาหารอย่างดี มีเกาะสวยๆอย่างเช่นเกาะพีพีน้ำใสนี่ติด1 ใน 10ของโลกนะเพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยมีดีเยอะมากเลย นี่คือสิ่งดีๆของเมืองไทยที่สร้างรายได้เลี้ยงคนไทยมาตลอด
ครับเพราะฉะนั้น คนไทยจะต้องภูมิใจในความเป็นไทยตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันหวงแหนอนุรักษ์รวมถึงส่งเสริม เป็นเจ้าบ้านที่ดีอ่ะเขามาเนี่ยต้องต้อนรับขับสู้เพราะเอาเงินมาให้เรานะอาจารย์
เลี้ยงดูเราเลยแหละมีธุรกิจหลายหลายธุรกิจไม่ว่าเป็นธุรกิจขับบาร์คาราโอเกะโรงแรมที่พักพนักงานเด็กเสิร์ฟทุกอย่าง มาจากต่างจังหวัดนั้นก็คือเป็นการเลี้ยงดู จริงๆอ่ะเราพูดถึงของดีเมืองไทยมันมีเยอะมากนะโอท็อปนี่มีดีๆเยอะๆเลยแผ่นดินไทยเนี่ยแค่โยนเมล็ดลงไปเม็ดหนึ่งก็โตแล้วนี่คือมีดินดีอีกมีน้ำดี คนก็ดีหมดเลย
ครับ
มีดีเยอะมากประเทศไทย
เนาะ
ครับ
นี่ถือว่า เป็นสมบัติที่เรามีมาแต่ดั้งเดิม ปู่ย่าสร้างสมไว้เพราะฉะนั้นเราลูกหลานนะ จะต้องดูแลสิ่งนี้ให้มันให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหม
รักษาสืบไปเพราะว่านี่ถือว่าเราเป็น ผู้ที่โชคดีที่สุดแล้วที่เกิดในประเทศไทยซึ่งมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
นั้นอย่าทำลายบ้านอย่าทำลายเมืองเห็นไหมครับ
ครับ
<laughs> อย่าเผลอ <laughs> ต้องช่วยกันดูแลรักษา
ครับ
อย่าเผลอ สนุกจริงนะเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจให้เมืองไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมใจปองรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันทั้งวันทั้งคืนใช่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทยดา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  ดาเมืองไทยของเรามั่งมีเมืองไทยของเราดีพี่น้องต้องรัก ต้องรักและสมัครสมานเมืองไทยจะอยู่ได้นานก็เพราะลูกหลานคนไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง